รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
มะลิจอมแก่นตอน ภารกิจจับขโมย
ที่ห้างสรรพสินค้าแม่กับมะลิเดินเข้ามาในห้าง แม่หยุดยืนดูรองเท้า
มะลิ แม่ขอดูเสื้อร้านนี้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มะลิเข้าไปในร้านรอแม่ข้างในนะ ไม่ยืนข้างนอก
ค่ะ
ฮะ กระเป๋าตังค์หาย โทรศัพท์มือถือของฉันก็หาย
ระวังคนล้วงกระเป๋าด้วยนะคะ
เมื่อกี้ยังเปิดกระเป๋าตังค์ซื้อของอยู่เลย แป๊บเดียวหายไปแล้ว นั่นสิเผลอแป๊บเดียว เอาไปตอนไหนก็ไม่รู้
ระวังกระเป๋าให้ดีนะคะ พวกขโมยมือไวตาไว ใครเผลอไม่ได้ ฉันยังต้องเก็บของทั้งหมดใส่กระเป๋าคาดเอวไว้เลย
เดี๋ยวต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแล้ว วันนี้ต้องจับขโมยให้ได้
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลตัวเองแล้วก็คอยดูผู้ขโมยด้วยนะคะ ขโมยยังอยู่แถวนี้ไปไหนไม่ได้ไกลหรอกค่ะ
คุณแม่คะ คนล้วงกระเป๋าคืออะไรคะ แบบนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่จ้ะมะลิ คือคนที่แอบหยิบของในกระเป๋าโดยที่เราไม่รู้ตัว
คือขโมยใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่จ้ะ ขโมยหยิบของออกจากกระเป๋าเรา
มะลิจะล้วงกระเป๋าตัวเองไว้อย่างนี้ จะได้ไม่มีใครมาแอบหยิบของในกระเป๋า
เอาสองมือล้วงกระเป๋ากระโปรงไว้ อย่างนี้กระเป๋าสะพายก็โดนล้วงสิจ๊ะมะลิ
จริงด้วย ทำยังไงดีล่ะคะคุณแม่
กระเป๋าสะพายให้เอามาไว้ด้านหน้า แล้วเอามือจับกระเป๋าไว้ตลอดเวลาที่เดิน อย่างนี้ ถ้าเป็นเป้แบบที่แม่ใช้ ก็อย่าสะพายไว้ข้างหลัง เพราะคนร้ายจะเปิดกระเป๋าเอาของไปได้ ต้องสะพายเป้ไว้ด้านหน้าอย่างนี้
คุณแม่สะพายกระเป๋าไว้ข้างหน้าให้มะลิดู
แล้วก็เดินกอดไว้ แค่นี้ก็ไม่มีใครเอาของจากเป้ไปได้
โห คุณแม่นี่เก่งจริงๆล่ะค่ะ
ไปลูก ไปเดินร้านนู้นกัน
ที่ร้านขายกิฟต์มะลิมองไม่เห็นกิฟต์ที่อยู่บนโต๊ะ
ขอมะลิดูของด้วยนะคะ
ดูสิลูก อยากได้กิฟต์อันไหนเลือกเลย
มะลิมองไม่เห็น
อ๋อ ให้แม่อุ้มใช่ไหม
ค่ะ
แม่สลับกระเป๋ามาสะพายไว้ข้างหลังแล้วอุ้มมะลิ
อืม ตัวหนักแล้วนะเราอ่ะ แม่จะอุ้มไม่ไหวแล้ว
ก็คุณแม่ให้กินเยอะๆนี่คะ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ก็ชอบ มะลิเอาสี่อันได้ไหมคะ
ซื้อสี่แถมหนึ่งจ้ะ เลือกเลย เลือกเลย
มีชายแปลกหน้าเดินมาล้วงกระเป๋าเป้คุณแม่มะลิทำหน้าตกใจ
ฮึ คุณแม่ขโม
คนมากมายมุงดูเหตุการณ์มีผู้ชายสองคนวิ่งมาดักหน้าขโมย
ย
จับผมทำไมอะผมไม่ได้ทำอะไรนะ
ไว้
คนนี้หยิบกระเป๋าของคุณแม่ไปค่ะ มะลิเห็น
ไม่มีไม่มีไม่ได้เอาไปไหนละกระเป๋าฮะ อ้าว ปล่อยผมได้แล้ว
อย่าเพิ่งปล่อยค่ะ เจอกระเป๋าแล้ว
ที่สถาน ตำรวจ กระเป๋าเงินหลายใบวางอยู่หน้าตำรวจ
ใช่ของคุณผู้หญิงไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้หลักฐานครบเลยแถมมีพยานเห็นเหตุการณ์ยอมรับสารภาพซะนะไอ้หัวขโมย
มะลิเห็นพี่ผู้ชายหยิบกระเป๋า แล้วทำไมกระเป๋าถึงไปอยู่ที่พี่ผู้หญิงล่ะคะ
นักล้วงกระเป๋าทำงานกันเป็นทีมครับมีคนล้วงกระเป๋าคนหนึ่งล้วงเสร็จจะส่งให้อีกคนเอาของไปเผื่อว่าถ้าโดนจับไม่มีของก็ต้องปล่อยตัวเหมือนที่หนูเห็นนะครับตอนนี้รับของคืนไปได้เลยครับส่วนเรื่องคดีทางเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายตามความผิดที่คนร้ายกระทำพวกเขาคงไม่ได้ออกไปขโมยของคนอื่นอีกนานแล้วครับ
เขาจะไปไหนกันเหรอคะ
ก็ติดคุกสิลูกยิ่งทำผิดบ่อยๆทำผิดเยอะๆนะก็ได้รับโทษเยอะขโมยของมาเยอะก็ติดคุกนานไม่ได้ใช้เงินที่ขโมยมาหรอก
แหมจริงอย่างที่เขาว่านะคะ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
แปลว่าอะไรคะ
หมายความว่าคนซื่อสัตย์ก็มีแต่คนเชื่อใจอยากช่วยเหลือ แม้จะทำงานหาเงินได้น้อย แต่ก็มีกินมีใช้ไปเรื่อยๆไม่มีวันหมด แต่ถ้าเป็นคนนิสัยคดโกง ก็ไม่มีใครเชื่อไม่อยากช่วยเหลือ แม้จะหาเงินได้มาก แต่เงินที่ได้มาจากการโกงก็จะอยู่ไม่นาน เหมือนขโมยสองคนนั่นไงมะลิ ขโมยเงินได้ตั้งเยอะ แต่ก็ไม่ได้ใช้สักบาทเดียว เข้าใจไหมคะ
มาลิก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะ แต่รู้ว่าขโมยของไม่ดีเลย โดนลงโทษด้วย
เข้าใจแค่นั้นก็ดีมากๆที่สุดแล้วจ้ะมะลิ การหยิบเอาของผู้อื่นไปโดยไม่ได้รับอนุญาตเรียกว่าการขโมย ใครขโมยจะถูกตำรวจจับเข้าคุก และจะไม่มีใครเชื่อใจเลยนะคะ